ตลาดซัมเมอร์ 2023-2024 นั้นเพิ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการไม่ทันไรก็เริ่มมี big deal เข้ามาแล้วนะครับทางการย้ายตัวของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ที่ไปลิเวอร์พูลนะครับหรือว่าคาริม เบนเซม่าที่ไปลีกซาอุกับอัลอิติฮัดเมสซี่ไปเมเจอร์ลีกกับอินเตอร์ไมอามี่หรือกรณีล่าสุดกับจู๊ด เบลลิงแฮมที่ปิดมหากาพย์กับเรอัล มาดริดนะครับด้วยราคา 103 ล้านยูโรแต่ก็ยังมีอีกหลายดีลที่เกิดขึ้นนะฮะนี่คือเสน่ห์และสีสันของช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นเป็นประจำในทุกๆซีซั่นเราจะได้เห็นข่าวคนโน้นกับทีมนั้นหรือคนนั้นกับทีมโน้นต่างๆผ่านเข้ามามากมายซึ่งก็มีทั้งจริงบ้างมั่วบ้างปนๆกันไปหลักๆก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลนั่นแหละฮะข้อเท็จจริงต่างๆและสื่อที่นำเสนออย่างสำนักข่าวใหญ่ๆก็จะมีความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับรวมไปถึงบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เฉพาะทางที่ก็มีให้เลือกเสพได้ตามอัธยาศัยสุดแท้แต่จะเลือกเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะมีข่าวประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่ว่าใครอ่านก็ต้องอีหยังวะโผล่ขึ้นมาอยู่บ้างและแน่นอนตลาดซัมเมอร์นี้ก็เช่นเดียวกันวันนี้ทีมงาน FootballMax ได้รวบรวมข่าวประเภทอีหยังวะมาให้ได้ลองพิจารณากันดูว่ามันจะเกิดแบบนั้นได้จริงๆหรือใน 5 ข่าวลือสุดประหลาดในตลาดซัมเมอร์ปี 2023 คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะครับ เนย์มาร์จะย้ายไปนิวคาสเซิล หลังมีประเด็นว่าเนย์มาร์เริ่มไม่ค่อย enjoy กับการค้าแข้งที่ปารีสมาสักพักใหญ่ๆทั้งการเป็นอยู่และ feedback จากแฟนๆอยู่ๆก็มีข่าวเต้าขึ้นมาจากฝั่งสเปนว่านิวคาสเซิลในกำลังต้องการสร้างทีมกาลาติกอสขึ้นมาเหมือนอย่างที่เรอัลมาดริดเคยทำในช่วงต้นยุค 2000 ดังนั้นเนย์มาร์ที่ดูไม่ค่อย happy กับปารีสในช่วงหลังๆนั้นจึงถูกจับโยงเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเอ็ดดี้ฮาวซะอย่างนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อดูจากแนวทางธุรกิจของสาริกาดงแล้วหลังถูกกลุ่มทุนซาอุเทคโอเวอร์ที่ทำมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้โคตรจ้อจี้เลยชัดๆถ้าคิดว่าเนย์มาร์กับอลังแซงเมสซี่แมงจะอยู่ในสนามเดียวกันจะบันเทิงขนาดไหนหมายถึงว่าแฟนบอลบันเทิงกันนะฮะแล้วยิ่งไม่นานมานี้นะครับเนย์มาร์ยังไปโพสต์ภาพตัวเองสวมเสื้อซานโตที่มีสีขาวดำเหมือนเสื้อนิวคาสเซิลไปอีกเรียกว่ามองแวบแรกต้องมีตกใจกันบ้างแหละครับ อาซาจะไปเบิร์นลี่หลังจากอำลาราชาชุดขาวไปพร้อมกับคาริมเบนเซม่า มาโกอาเซซิโอ และมาเรโด ดิอาร์ตหลังสิ้นสุดฤดูกาล 2022-2023 เอแด็น อาซาร์ในวัย 32 ปีกลับถูกตีข่าวไปว่าตัวเขาอยากจะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง และทีมที่ต้องการเจ้าตัวไปอยู่ด้วยนั้นก็ไม่ใช่ทีมไหนทีมไกลนะครับ แต่เป็นเบิร์นลี่น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่มีอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติเบลเยียมอย่างแวงซองกอปานีเป็นกุนซือโดยอดีตปราการหลังกัปตันเรือใบสีฟ้าเคยกล่าวถึงอาซาร์ในเดือนเมษายนว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะ retire สำหรับเขาแต่สิ่งสำคัญที่เปลี่ยนไปจากตัวเขาคืออาการบาดเจ็บของอาซานั่นเองบางทีข่าวลือนี้อาจจะสมเหตุสมผลก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ทำให้ประหลาดใจที่สุดก็คือจากสตาร์ดังเชลซีที่เรอัลมาดริดยอมทุ่มเงินมากกว่า100ล้านยูโรซื้อไปเมื่อ4ปีก่อนวันนี้อาซาร่วงลงมาได้ขนาดนี้เลยหรือปัจจุบันนอกจากเบิร์นลี่อาซายังมีข่าวว่าจะย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับแวนคูเวอร์ไวท์แคปส์อีกด้วย เมสซี่กับเชลซีรู้หรือไม่ว่าก่อนที่เมสซี่จะไปเปิดตัวจริงๆจังๆกับอินเตอร์ไมอามี่สตาร์ดังเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์7สมัยนั้นเคยมีข่าวกับเชลซีมาก่อนและใช่ครับเหมือนอย่างที่นักเตะคนอื่นๆที่เป็นนักเตะชื่อดังมีข่าวว่าตาท็อตนั้นแกสนหมดซึ่งไม่ใช่แค่สำนักเดียวที่รายงานว่าท็อตโบลี่เต็มใจยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลให้เมสซี่ได้ลองมาค้าแข้งในถิ่นเดอะบริดจ์ดูสักครั้งหลังทราบว่าเจ้าตัวนั้นต้องการออกจากเปแอสเชหลังหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์นี้แต่สุดท้ายอย่างที่เห็นนั่นแหละครับมันไม่ใช่ความจริงดาวยิงอาร์เจนไตน์เลือกหันหลังให้กับการแข่งขันระดับสูงในฟุตบอลยุโรปและมุ่งหน้าสู่ความท้าทายใหม่ๆในแดนมะกันกับอินเตอร์ไมอามี่ทีมที่มีเดวิดเบคแฮมอดีตปีกตำนานแมนยูรวมเป็นเจ้าของโดยก่อนหน้านี้เมสซี่มีข่าวทั้งกับอัลฮิลาลบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้แอสตันวิลล่ารวมไปถึงนิวคาสเซิลอีกด้วยเอากับเขาสิฮะ แกเร็ธ เบลเตรียมจอยเร็กซ์แฮมปฏิเสธไม่ได้จริงว่าณเวลานี้คงไม่มีสโมสรจากลีกล่างทีมไหนที่จะมีการตลาดดีเท่ากับเร็กซ์แฮมของเฮียไรอันเรโนอีกแล้วนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทีมเล็กๆจากเวลส์พอได้ดาราฮอลลีวูดอย่างไรอันเรโนและร็อบแม็กเอลเฮนนี่เข้ามาเป็นเจ้าของปุ๊บจะสามารถเติบโตได้ไวขนาดนี้ทั้งการมีแมตช์อุ่นเครื่องกับแมนยูไนเต็ดหรือการดึงเบนฟอสเตอร์กลับมาค้าแข้งอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวนั้นเคย retire ไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 แต่มันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับการมีข่าวว่าพวกเขานั้นพร้อมจะดึงอดีตสตาร์ราชาชุดขาวกลับมาจากสนามกอล์ฟเพื่อค้าแข้งช่วยพวกเขาในลีก2แน่นอนว่าสาเหตุหลักๆเพราะเร็กซ์แฮมนั้นคือทีมที่อยู่ในเวลส์นะครับและแกเร็ธ เบลก็เป็นแข้งชาวเวลส์เช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับดูเหมือนว่าพญาวานรของเราน่าจะหมด passion กับฟุตบอลและหันไปตีกอล์ฟแล้วซะมากกว่า ฟีร์มิโน่อยากไปแมนยูบอกตามตรงว่านี่คือข่าวการย้ายทีมที่รู้สึกฮะที่สุดแล้วนะครับเมื่อมีข่าวว่าโรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่ false nine ตัวเก่งจากลิเวอร์พูลเสนอตัวเองให้กับแมนยูไนเต็ดคู่แค้นแดงเดือดพิจารณาซะอย่างนั้นหลังจากการอำลาที่แสนพิเศษณแอนฟิลด์ดาวยิงบราซิเลียนรับใช้สโมสรมากกว่า 8 ปีแล้วทำไมข่าวการย้ายตัวของฟีร์มิโน่มันถึงกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจไปซะได้มันก็จริงอยู่นะครับที่ว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แต่กรณีนี้น่าจะเป็นข้อยกเว้นเพราะนอกจากความเป็นไม้เบื่อไม้เมาของทั้งสองสโมสรนี้แล้วนะครับข้อมูลรวมถึงปัจจัยอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวโยงกันเลยสักนิดทั้งการกระทำของฟีร์มิโน่ที่ดูรักและผูกพันกับลิเวอร์พูลรวมไปถึงแมนยูเองก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะสนใจไปคว้าตัวมาด้วยซ้ำซึ่งถ้าวิเคราะห์กันเอาจริงเอาจังดูเหมือนว่าสถานีต่อไปของฟีร์มิโน่น่าจะเป็นลีกในต่างประเทศซะมากกว่าพูดกันตามตรงการจินตนาการว่าบ๊อบบี้ฟีร์มิโน่จะย้ายไปแมนยูมันคือความคิดที่ไม่เคยมีอยู่ในหัวเลยด้วยซ้ำและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax